ผมเริ่มแบบนี้เนื่องจากว่าอยากให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าวันนี้เรามาด้วยกันทำไมอยู่ดีๆเราไม่ไปปรากฏตัวที่นั่นแยกกันวันนี้ไม่มีใครเก่งเสมอปัญหาของประเทศชาติเป็นปัญหาที่ใหญ่สิ่งที่ทำให้ประเทศชาติก้าวไปข้างหน้าไม่ได้คือความไม่สามัคคีกันและสิ่งนี้เราจะให้เกิดอีกไม่ได้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับไม่ง่ายที่ทุกคนจะมายืนอยู่ที่นี่ทั้งสามสิบสามคนสามสิบสามท่านผ่านชีวิตมาเยอะนะฮะแต่ทุกคนอยากทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อประเทศไทยเริ่มจากกรุงเทพมหานครครับอีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยไม่เป็นไรแต่คือวันแห่งความหวังของพี่น้องประชาชนสู้ไม่สู้ เพื่อไทยทำได้นะครับวันนี้ยกเครื่องประเทศไทยเลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคครับขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ